ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สร้างบ้านให้ครอบครัว เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักสำหรับน้องบิ๊ก บ่าวอุดรพาเพลิน เฟซบุ๊ก Thitiwut Varoon ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนฉายาใหม่เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เน็ตไอดอลดังจังหวัดอุดรธานีที่ตามไปอยู่กับแม่และใช้ชีวิตที่ประเทศฟินแลนด์ ได้ไปออกรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ที่มีสาวบุ๋มปนัดดาเป็นพิธีกร โดยได้เอาชีวิตของน้องบิ๊ก เน็ตไอดอลดังที่มีแฟนคลับติดตามหลายแสนคน จากเด็กที่ชอบทำคลิปตำส้มตำ เล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตที่ประเทศฟินแลนด์กับแม่และครอบครัวคุณพ่อชาวต่างชาติ มาเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กจนมีคนติดตามและมีรายได้กลายเป็นดัง น้องบิ๊กได้เดินทางกลับมาเมืองไทย แต่ด้วยเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้ถึงสาเหตุที่ต้องกลับมา น้องบิ๊กก็ไม่อายที่จะเล่าถึงเรื่องราวที่ต้องโดนส่งตัวกลับ อันมาจากปัญหาเรื่องวีซ่าที่ไม่ออกให้พอเจ้าตัวนั้นมีความสัมพันธ์กับแม่ค่อนข้างไม่ใกล้ชิด ตามเหตุผลที่ทางตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ฟินแลนด์บอกถึงเหตุผลที่ต้องกลับมาเมืองไทย และในช่วงที่อยู่เมืองไทย แม้ว่าจะมีการใช้ทนายและฟ้องศาล แต่สุดท้ายแล้วหลังจากผ่านมา 3 ปี มีแนวโน้มว่าน้องจะไม่ได้วีซ่าแบบอยู่ถาวร เพราะอีกอย่างด้วยความที่อายุค่อนข้างเยอะ ตอนย้ายไปอยู่ที่โน่นตอนอายุ 15 จึงเป็นเหตุผลที่ว่าต้องโดนส่งตัวกลับมาเมืองไทย และอีกหลายๆปัจจัย อย่างไรก็ตาม แม้ทางน้องบิ๊กจะรู้สึกเศร้าที่ไม่ได้อยู่กับแม่และน้องสาวน้องชายต่างพ่อที่โน่น แต่ก็มีแฟนคลับจำนวนมาก เข้าไปให้กำลังใจให้น้องบิ๊กสู้ต่อไป ดีซะอีก กลับมาเมืองไทย กลับมาอยู่บ้านเรา จะได้มีโอกาสเลี้ยงดูคุณยายที่แก่มากแล้ว และที่สำคัญ เชื่อว่าแฟนคลับที่ชื่นชอบในความตลกและการพูดเก่งของบิ๊ก ก็คอยติดตามผลงาน ซึ่งแว่วๆว่าเจ้าตัวกำลังจะมีผลงานในวงการบันเทิง มีเพลงออกมา หรืออาจได้ไปเล่นหนังเล่นละคร พอล่าสุดหลังจากที่กลับมา น้องบิ๊กก็มีคิวทองมาก มีงานโชว์ตัวขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินนักร้องดัง เรียกกระแสหน้าเวทีมาหลายคนแล้ว แววดังแววรุ่งแบบนี้ไม่ต้องกลับไปอยู่ที่นู่นก็ได้ เพราะเอาตามจริง อยู่บ้านเราโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตก็มีมากมาย เหมือนที่น้องบิ๊กเองที่โด่งดังมาจากโลกออนไลน์ มีคนติดตามในเฟซบุ๊กเกือบ 500,000 คน ทั้งๆที่ตอนแรกไม่ดังและที่สำคัญ ตอนที่อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ เจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักของคนที่นั่น เพราะคนฟินแลนด์ไม่ได้เล่นโซเชียลเฟซบุ๊กเหมือนบ้านเรา พอกลับมาเมืองไทยกลายว่าดังกว่าแต่ก่อน พอไม่ว่าจะไปไหนคนก็รู้จัก ซึ่งล่าสุดหนุ่มคนนี้ก็ได้โพสต์ภาพความน่ารัก เมื่อหนุ่มบิ๊กได้โพสต์ภาพคู่น้องโกกิ พร้อมแคปชั่นว่า พี่สร้างไว้ก็เผื่อลูกๆเผื่อน้องๆ อนาคตได้มาแวะพักผ่อนกัน